สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับคุณตีสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ เซลทูทู
ครับผม อ่าครับครับ <laughs> นะครับวันนี้นะครับมาพบกับทูนะครับแล้วก็บุตรีบุตรีบางแคนะครับผมนะหรือคุณตีนั่นเองนะครับผมเป็น
เรียกว่าใช่ แล็บทูแล็บทู
ครับผมนะวันนี้ผมมากับเซลตีนะครับตอนนี้ เรามากับรถอะไรครับคุณตี
เรามากับรถ Toyota Hilux Revo
อ๋อ ครับผม
เป็นตัว สองจุดสี่ J Plus
อ่ะ ราคา
ราคาที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท
ปีอะไรครับผม
ปี สิบแปด ครับ
คันนี้นะครับเป็นรถตู้เย็นนะครับมาจากค่าย เอ็ม พี ซี นะครับความสูงของตู้นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบ ฐานกว้างหนึ่งร้อยหกสิบนะครับเป็นตู้ความเย็นที่ผมบอกเลยว่าเป็นค่อนข้างไซส์ใหญ่นะหนึ่งร้อยแปดสิบถือว่าเป็นไซส์ที่ค่อนข้างใหญ่นะครับผมสังเกตจากภาพนะครับเปรียบเทียบสองคันนะครับคันนี้นะครับจะมีสรีระตู้ที่สูงกว่านิดนึงนะครับแล้วก็ โครงสร้างของตู้ตัวนี้ผมบอกเลยว่าเป็นรถปีสิบแปดใช่ไหมคุณตี
ใช่แล้วครับ
นะครับโครงสร้างของตู้และวัสดุสแตนเลสภายในผมบอกผมบอกเลยว่าติดลบนะครับถึงสิบแปดสบาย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 นะติดลบสิบแปดนะไม่ใช่สิบแปด
สิบแปดองศา ใช่แล้วครับ ลบ สิบแปด องศาใช่แล้ว
ถูกต้องครับผม นะครับ ลุยเลยดีกว่า
เออเอาเลย
อ่านะ นะครับผมวันนี้ผมอาจจะตื่นเต้นนิดนึงนะครับมากับอ่าฮอลลีวูดดารานะครับผมนะ ตัวนี้นะครับจะเป็นกระจังหน้าดำอยู่นะเจ้ารีโวตัวนี้นะครับจะเป็นกระจังหน้าดำอยู่ตัวนี้จะเป็นตัว J Plus นะครับจะเป็นตัวท็อปสุดของ หัวเดี่ยวเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับรายละเอียดตัวรถ detail เป็นยังไงผมพาชมเลยนะครับ แน่นอนกระจังด้านหน้านะครับอย่างนี้เลยเป็นกระจังไฟเบอร์ชิ้นดำนะครับ ไม่มีด่างนะครับเพราะเป็นรถปี สิบแปด ไม่มีซีดนะครับไม่มีกรอบไม่มีแตกนะครับผมค่อนข้างสภาพเป๊ะนะครับผมใช้คำว่าสภาพเป๊ะเลยนะครับตีไปเปอร์เซ็นต์นะครับตีไปที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับนะตีในที่นี้คือเราเปรียบเทียบกับรถป้ายแดงเลยนะถ้าเปรียบเทียบกับรถก็ป้ายแดงคันนี้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมตัว
ครับผม
body ตัว body เดี๋ยวไว้ดูด้านหลังนะครับตัวสีรถเป็นยังไงบ้างครับคุณตี
สีรถก็เป็นสีแบบเดิมจากโรงงานเลยครับ
เดิมโรงงานนะรู้ได้ยังไง
ใช่ครับ นี่ครับ ไม่มีรอยถลอกไม่มีอะไรเลยบางเฉียบ
นี่เคาะไปรู้เลย
ใช่แล้วครับ
เหมือนเป็นปรมาจารย์
ครับผม
อ่ะนะครับผม ตัวนี้นะครับเป็นสีเดิมอย่างแน่นอนเพราะว่าอะไรนะครับรถไม่เคยโดนนะครับไม่เคยซ่อมไม่เคยบำรุงเลยมีแค่การ service จากการใช้งานเท่านั้นอันนี้สามารถเช็คประวัติได้นะครับเพราะว่าเป็นรถปีสิบแปดนะครับ warranty ยังอยู่ยังอยู่ในศูนย์
ครบ
นะครับผมครบเอาไปเช็คได้นะครับรายละเอียดด้านข้างต่อเลยครับไม่รอช้า
ครับผม
จุดเด่นของเจ้ารีโวคือไฟหน้าครับไฟหน้าของเขาจะเป็นลักษณะยาวนะครับคล้ายๆเหยี่ยวนะครับคล้ายๆตาเหยี่ยวสังเกตจากด้านข้างตรงนี้นะครับจะมีเว้าที่กระดกขึ้นไปนะครับนะคล้ายๆตาเหยี่ยวนะครับผมนะสวยงามตัวนี้มีไฟตัดหมอกด้วยนะคุณตี
ใช่ครับ ตัวนี้มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วครับ
เจพัท นะอ่าจะมีไฟตัดหมอก
ถ้าเป็นตัวตัวอื่นจะไม่ค่อยไม่ค่อยมีมา
อ๋อถ้าเป็นตัวรองกว่านี้จะไม่มีนะ
ต้องมาติดเพิ่มใช่แล้วครับ
อืมนะครับตรงนี้ก็ทำให้สวยงามนะแล้วก็เวลาเดินทางไกลเนี่ยในช่วงหน้าฝนนะฝนตกหนักๆผมบอกเลยว่าตัวนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นเลยนะครับ
ครับผม
มันจะช่วยนะครับในการส่อง สว่างด้านหน้านะครับตัวไฟตัดหมอกเนี่ยบางคนบอกว่ามีไม่ได้แค่เท่ๆอย่างเดียวไม่ใช่นะมันมีประโยชน์ถูกต้องครับคุณตีนะครับผมด้านข้างต่อนะครับ
เพื่อความปลอดภัยครับ
ด้านข้างต่อเลยไฟเลี้ยวนะครับตัวนี้จะยังอยู่ในแก้มข้างนะครับจะยังอยู่ในแก้มข้างนะครับผมนี่นะครับชัดเจนนะเห็นไหม
ล้อ
ตรงนี้ครับล้อเป็นล้อกระทะครับแต่ด้านหลัง
ครับผมกระทะเดิมโรงงาน
ทีเด็ดมันอยู่ที่ด้านหลังเลยตรงเนี้ยไอหัวเดี่ยวด้านหน้าเนี่ยผมบอกเลยว่ามันก็สวยตามปกติตามของมันอยู่แล้วนะครับแต่ทีเด็ดนะครับมันอยู่ที่ด้านหลังเป็นยังไงผมพาชม นะครับคันนี้มีฟิล์มนะครับหัวเดี่ยวก็ต้องมีฟิล์มนะครับเดินทางไกลเนาะอันนี้ฟิล์มประมาณเบอร์หกสิบนะครับก็
ครับผม
มีความดำ smoke นะครับแต่ยังมีความใสมองผ่านได้นะครับผม
กันความร้อน
นี่ มาดูส่งด้านหลังเลยนี่คือตู้นะครับจากค่าย พี ซี นะครับคุณดูมาตรฐานของเขานะครับมีเพจบอกชัดเจนนะครับขนาดความกว้างความสูงขนาดสูงโดยรวมจากพื้นล่างสุดจนถึงบนสุดนะครับอันนี้ชัดเจนได้มาตรฐานโรงงานอย่างแน่นอนนะครับผมจับจีบมุมข้างของตู้นะครับเป็นสแตนเลสนะครับเป็นสแตนเลสนะครับสวยงามนะครับผมแข็งแรงทนทานนะครับตรงนี้ เป็นตู้ปีสิบแปดเน้นย้ำอีกทีนะครับตู้ก็คือผลิตมาตอนตัวรถเลยนะครับเป็นปีเดียวกันนะครับผมนะโค้งข้างอะไรเนี่ยคือเสริมทุกอย่างมาครบนะครับต้องนั่งคุยกันเลยนะครับดูช่วงล่างภายในนะดำปีปีดำสนิทใสสะอาดนะครับเห็นไหมสวยงามมากนะครับในส่วนช่วงล่างคันนี้นะครับก็มีการเสริมแหนบนะครับล้อกระทะผ่าทุกอย่างจดลงเล่มหมดแล้วนะครับไม่ต้องกลัวมีปัญหา
ใช่แล้วครับ เรียกได้ว่าพร้อมบรรทุกเลย
ถูกต้องใช้คำว่าพร้อมหาเงิน
ใช่แล้วครับ
นะครับผมพร้อมหาเงินนะครับเห็นไหมขอบตู้นะครับทุกอย่างนะครับรายละเอียด detail ดีมากนะครับ ด้านท้ายกันบ้างนะครับสวยไม่สวยอย่าเพิ่งเปิด รถประเภทนี้นะผมบอกเลยจุดสังเกตอีกหนึ่งอย่างครับคุณดูที่กันชนหลังนะครับแล้วก็บันไดหลัง ร้อยละ แปดสิบผมบอกเลยจะต้องมีการเกิดการชนนะครับเวลาเราจอดเข้าห้างหรือจอดเทียบท่าด้านหลังมันจะมีชนต้องบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติ
ใช่แล้วครับ มีการกระแทกกับตรงที่เขา
ฟุตบาทอ่าใช่เวลาเราขึ้นของลงของอะไรเงี้ยใช่ครับคุณตีตรงเนี้ยแต่คุณดูคันนี้
ใช่ครับฟุตบาทที่ที่ว่าใช่แล้วครับ
ความใสของสแตนเลสของเขาอ่ะผมให้กล้องซูมเลยนะครับคันนี้ผมไม่ได้ล้างนะผมแจ้งตรงคันนี้ผมยังไม่ได้ล้างนะครับผมเป็นสภาพที่สดๆนิดนึงนะสภาพที่สดๆนิดนึงนะครับผมถ้าเป็นปลาก็เพิ่งขึ้นมาจากบ่อเลยนะครับเห็นไหมสวยงามนะครับสแตนเลสชิ้นหนานะครับ สวยงาม เดี๋ยวมาดูกันที่ภายในนะครับ จุดเด่นของรถประเภทนี้มันอยู่ที่ภายในนะครับมันอยู่ที่ภายใน อย่างแรกเลยเปิดมาคุณจะเจอม่านม่านกันความเย็นนะครับตรงนี้ต้องมีนะครับเพราะว่าอะไรเวลาเราลงของขึ้นของเนี่ยถ้าสมมติเราไม่มีม่านตรงนี้เปิดมาปุ๊บเนี่ยความเย็น
ความเย็นมันจะออกมา
มันมันจะเขาเรียกว่ามันจะทะลักออกมาเลยนะครับ
พุ่งพุ่งออกมาเลย
ใช่นะครับมันจะทำให้เราคุมความเย็นไม่ได้เวลา
ใช่ครับ
คุณไปส่งของในบริษัทใหญ่ๆเนี่ยเขามีเครื่องตรวจอุณหภูมินะเออมันมีเครื่องตรวจอุณหภูมินะครับอ่ะคุณตีลองขึ้นไปเทียบหน่อยว่าความสูงกับตู้กับกับไซส์ของขนาดเราคนหนึ่งเนี่ยมันประมาณเท่าไหร่
นี่ครับ
นะครับภายในเป็นตู้สแตนเลสนะคุณตี
ใช่แล้วครับ
คุณตีสูงมาเท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยเจ็ดสิบนะครับนี่คือความสูงตู้ที่ขนาดร้อยแปดสิบเดี๋ยวคุณตียืนตรงกลางหน่อยนะครับให้เห็นภาพว่าไม่ชนถอยหลังนิดนึงครับถอยหลังนิดนึงอ่าท่านผู้ชมทางบ้านจะได้เห็นภาพนะครับความสูงจากตู้เห็นไหม ว่าเหลือเหลือเหลือเลยนะครับ ลักษณะการเป็นไงบ้างคุณตีเข้าไปอยู่แล้วภายในใหม่ไหมสแตนเลสแอร์เป็นไงช่วยดูให้ผมหน่อยคอมแอร์เป็นไงบ้าง
ใหญ่ ใหม่
ใหม่ไหมครับ
ใหม่แล้วก็ใหญ่มาก
อ่ะเดี๋ยวหลบนิดนึงให้ตากล้อง pan หน่อยนะเห็นไหมแผงแอร์นะครับ สังเกตว่าใหม่มากนะครับผมขอบของตัวตู้นะ เห็นไหมจะย้ำด้วยแผ่นสแตนเลสอีกหนึ่งรอบทั้งบานนะครับ ย้ำนอกย้ำในนะครับ ความเย็นไม่มีรั่วไหลอย่างแน่นอนนะครับผมมีรูระบายน้ำทิ้งนะครับ มีครับมีครบนะครับรถตู้เย็นประเภทนี้นะครับ จะต้องมีนะครับผมสวยไม่สวยนี่ไม่ต้องดูภายในหรอกคุณดูแค่นี้แผง
ครับผม
ดูม่านดูม่านกรองความเย็นดิใส่กริปเลยนะครับเห็นไหมม่านกรองความเย็นใสมากใหม่มากนะครับ ตู้สูงหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ ผมเน้นย้ำอีกทีว่าตู้สูงหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ จากตัวฐานตู้ตรงนี้จนถึงด้านบนนะครับ ความกว้างของหน้าฉากตรงนี้หนึ่งร้อยหกสิบนะครับ ก็ เป็นตัวเลขที่ค่อนข้างเป๊ะและชัดเจนนะบางคน เป็นการบรรทุกโดยใช้แพ็กเกจกล่องอยู่แล้วบางคนหน้ากว้าง ยี่สิบคูณสามสิบ คุณก็สามารถคำนวณได้เลยว่าตู้ไซส์นี้แบบนี้บรรจุได้กี่แพ็กเกจกี่ชิ้นนะครับ มันคำนวณง่ายในลักษณะนี้นะครับผมนะสวยงามนะครับอีกทีนะผมชอบนะผมชอบนะตู้สวยมากสแตนเลสสวยมาก
ใช่แล้วครับ ครับ แล้วก็มีไฟด้วยครับมีไฟ
อ๋อใช่มีไฟนะเพราะว่าเวลาเราขึ้นของเนี่ยบางทีไปส่งของช่วงกลางคืนเนี่ยมันมองไม่เห็นนะคุณตี
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็เปิดไฟ
เนาะสมมุติเราไปส่งห้าแห่งแห่งละ แห่งละประมาณสามร้อยโลอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือเราจัดเซ็ตของได้นะครับผมนะสวยงามนะเห็นไหมพื้นตู้
นี่ครับ ตู้ยังไม่ช้ำเลยนะครับ
นะ นี่นี่แต่กล้องผมให้ดูตรงที่ผมบอกว่าย้ำเห็นไหมจะมีย้ำสแตนเลสตรงมุมของตู้ทุกมุมทั้งบานตู้เลยนะครับเห็นไหมนี่ตรงนี้ นะ ทีนี้มาดูตู้และอีกหนึ่งใจความสำคัญคือภายในห้องโดยสารนะครับรถสวย body สวยภายในห้องโดยสารจะต้องนั่งสบายแอร์จะต้องเย็นจะต้องใหม่ลื่นตาครับเป็นยังไงเดี๋ยวทูพาดูนะครับผม อ่านะครับ เน้นย้ำราคาอีกทีครับคันนี้รุ่นอะไรปีอะไรครับคุณตี
คันนี้เป็น Toyota Hilux Revo สองจุดสี่
ครับผม
J Plus ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ
ลูกค้าที่มีประวัติ เครดิตการผ่อนที่ดีนะครับในสองปีที่ผ่านมานะครับใช้เงินดาวเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับผมสำหรับคนที่ไม่เคยมีประวัติการผ่อนมาก่อนผมขอเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะรถประเภทตู้เย็นเนี่ยเราต้องแจ้งตามตรงว่าเขาตีราคาประเมินการประเมินเนี่ยเขาตีแค่ body รถนะครับส่วนพวก option เสริมคือตู้เย็นเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียด detail ในการประเมินราคาให้นะครับแต่ก็ยังใช้เงินดาวน์ค่อนข้างน้อยนะ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะโอ้ยใหม่มาก แผงคอนโซลข้างประตูเลย ดำดำจริงๆนะครับแผงคอนโซลนะครับเป็นวัสดุไฟเบอร์นะครับฉีดลายหนังนะครับเห็นไหมจะมีลักษณะคล้ายๆลายเย็บนะครับแต่ตัวนี้เป็นชิ้นไฟเบอร์ทั้งบานนะครับผมมีตรงซับแขนเนี่ยจะเป็นผ้านะครับตรงซับแขนนี่นะ จะเป็นผ้านะครับจะเป็นผ้าแล้วก็มีฟองน้ำเล็กน้อยนะครับเป็น
ครับผมเรียกว่า
การ
เรียกว่า soft touch ประมาณนี้ครับ
อ่านะครับ เห็นไหมสวยงามมาดูที่คอนโซลหน้ากันต่อ คอนโซลหน้าก็เก๊ะของเขาก็จะค่อนข้างเยอะตามสไตล์รีโวนะครับนี้เก๊ะบนนะครับ เกะร่างนะครับผมคอนโซลสวยงาม
แล้วก็ แล้วก็มีพิเศษมันที่จอ Android ตรงนี้ครับเนี่ย
อ่านะครับตัวนี้เป็นตัววิทยุตัวอ่า standard ของเขานะครับตัวนี้มันจะดีกว่าค่ายอื่นๆนะตัวที่เป็นหูเดี่ยวนะครับค่ายอื่นเขาจะไม่มีตัวที่มันเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับแต่โตโยต้าเขาใจถึงนะครับเขาให้ตัว option audio เนี่ยคือสามารถต่อบลูทูธได้แล้วก็ speakerphone คุยโทรศัพท์ได้พี่ตี
ใช่แล้วครับนี่
นะครับนี่เห็นไหมเห็นไอคอนของเขาไหม
นี่ครับนี่
นี่โลโก้ไอคอนนะครับเห็นไหมชัดเจนนะครับเป็นรูปอ่ารับสายหรือวางสายนะครับ
หมุนไม่หมุนกล้องไม่หมุน
นะครับสวยงามนะครับผม
นี่ครับ
นี่ตัวปรับความเย็นแอร์นะครับของของแอร์ด้านล่างนะครับของแอร์ด้านหลังนะขอโทษทีนะครับตัวตู้ เอ็ม พี ซี เนี่ยก็คืออยู่ตรงนี้ครับเปิดปิดได้ครับตรงนี้ก็ปรับอุณหภูมิได้นะครับการใช้งานง่าย ลบได้ถึง สิบแปด องศา
ครับผม
นะครับผมอ่ะคุณตีเสียบกุญแจสักนิดคันนี้
โอเคครับ
เลขไมล์เท่าไหร่ยังไงบ้าง
นี่ครับ ก็คันนี้ก็เป็น รถปีใหม่ไม่ไม่ก็ไม่ก็น้อย
อ่านะครับ ใช่ครับพวงมาลัยสวยนะนี่
ครับผม
soft touch นะ
ครับผม soft touch หมดเลยครับเนี่ยนุ่มๆเลยครับเนี่ย
อ่าพวงมาลัย soft touch นุ่มนะครับ
นี่ครับเนี่ย เนี่ยกดลงไปเลยครับเนี่ยนุ่มๆเลย
อ่านะครับเห็นไหมกดเข้าไปจะมีการให้ตัวนะครับของตัววัสดุตัวพวงมาลัยนะครับ
นี่นี่ นี่ครับนุ่มๆเลย
ใช่นะครับพวงมาลัยก็สังเกตได้นะครับตัว generation ใหม่นะครับจะไม่เหมือนตัวพวกรีตัววีโก้นะครับวีโก้จะอยู่ในช่วงดีไซน์ของพวกยุค สองพัน นะครับตอนนี้ดีไซน์ของเขาจะมาอินในช่วงของยุค สองพันยี่สิบแล้วก็คือเป็น
ครับผม
generation ใหม่นะครับจะค่อนข้างโฉบเฉี่ยวนะครับแล้วก็ดูสปอร์ต
ใช่แล้วครับแล้วก็มาพร้อมกับแอร์แบ็กด้วยครับ
นะครับผม ใช่นะครับมีแอร์แบ็กนะครับพวงมาลัยนะก็ถือว่า
safety
ถูกต้องค่อนข้างครบครันนะครับคันนี้ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูภายในห้องเครื่องสักเล็กน้อยก่อนจะสรุปกันอีกหนึ่งรอบนะครับ
ครับผม
ใจความสำคัญของรถประเภทนี้นะมันอยู่แค่ตัวเครื่องยนต์นะครับผมแล้วก็ตัวตู้ทำความเย็นด้านหลังนะครับเป็นสิ่งสำคัญเลยนะเป็นสิ่งสำคัญเลยนะครับ ก็กระโปรงหน้าของตัว Revo เนี่ยจะหนักนะครับจะหนักกว่าตัววีโก้อย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับอ่ะมาดูเครื่องยนต์ สองจุดสี่ เป็นยังไงนะครับหน้าตาเป็นยังไงนะครับตรงนี้เป็นเครื่องยนต์เดิม standard นะครับยังไม่เคยตับปกแต่งจูน remap อะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับเป็นรถเดิม standard จริงๆนะครับมี เอ บี เอส ครบนะครับตัวนี้ สวยงามนะชิ้นชิ้นดำไฟเบอร์นี่คือดำจริงนะกิ๊บล็อกแน่นๆเลยนะครับ
ครับผมนี่
กิ๊บล็อกแน่นๆเลยนะครับ
คานเดิมอะไรเดิมหมดทุกอย่างนะครับ
เดิมครับเดิมนะเอ้ยให้มาดูตรงนี้นะ สวยใสมากนะตัว body ของภายในห้องเครื่องนะครับค่อนข้างสวยใสนะครับผม สวยๆงามๆแบบนี้เดี๋ยวเราสรุปกันให้ฟังทีว่าเป็นรุ่นอะไรปีอะไรราคาเท่าไหร่นะครับมาพร้อมตู้แบรนด์ยี่ห้อไหนนะครับ นะครับคันนี้นะครับเป็น Hilux Revo นะครับปี สองพันสิบแปด นะครับเครื่องยนต์สองจุดสี่
ใช่แล้วครับ
J Plus หรือตัวท็อปสุดของหัวเดี่ยวเครื่อง สองพันสี่ นะครับมาพร้อมตู้เย็น เอ็ม พี ซี ทำความเย็นติดลบ
สิบแปดองศา
สิบแปด องศาขนาดความสูงตู้ หนึ่งร้อยแปดสิบ กว้าง หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับเป็นตู้สแตนเลสทั้งใบนะครับผมก็
ใช่แล้วครับ
เป็นตู้มาตรฐานมาตรฐานสูงที่สุดของอ่าตู้ตู้เย็นแล้วนะตู้แช่แข็ง
ครับผม ฝากเบอร์โทรหน่อย
นะครับผม
โอเค
ราคาเท่าไหร่นะอีกที
ราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ
เครดิตดีขอดาว ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผ่อนอยู่เดือนละประมาณ
ครับผม
หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน โดยประมาณไม่รู้ถึงหรือเปล่าผมขอคุยไว้ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ก็แล้วกันนะตัวนี้นะครับผม หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทต่องวดนะครับห้าปีนะครับหาเงินเดือน สองหมื่น บาทออกรถคนเดียวได้เลยไม่ต้องใช้คนค้ำ ไม่ต้องใช้คนกู้ร่วมถ้าสนใจวันนี้จะติดต่อเราได้ช่องทางไหนมั่ง
ครับผมโทรมาได้เลยครับ ศูนย์ แปด สาม สอง สอง สอง
ไม่ไม่ไม่
สอง ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม นะครับ
นะครับโทรมาแล้วแจ้งได้เลยนะครับว่า ดูไลฟ์สดคุณตีมาดูไลฟ์สดทูมานะครับตัวรีโวตู้
ใช่ครับ
เอ็ม พี ซี นะที่ตู้สวยๆจะแจ้งมาได้เลยนะครับเดี๋ยวจะมีพนักงานแอดมินของเราคอยตอบรับนะครับว่าแล้วก็
ครับผม
connect กับเราต่ออีกทีว่าลูกค้าสนใจรายละเอียดเชิงลึกยังไงเอกสารแบบไหนนะครับ
ใช่แล้วครับ ติดต่อมาได้เลย
เดี๋ยวเราดูแลให้
ครับผม
ที่นี่นะครับออกรถเอกสารง่ายนะครับถ้าเอกสารคุณมาแบบครบครบนะครับสามสิบนาทีรับรถกลับบ้านได้เลยนะครับผมอันนี้คือเรื่องจริงนะ
เรียกว่าวันเดียวจบเลย
ถูกต้องง่ายๆคือวันเดียวจบนะครับมาสิบโมงบ่ายสองบ่ายสามเนี่ยรับรถกลับบ้านได้เลย นะครับ อ๋อ เมื่อกี้มี ครับผม วันนี้บิ๊กบอสผมใจดีอีกแล้วนะครับบอกว่ามันแพงเกินไปทูห้าแสนกว่าบาทเนี่ย
ครับผม
ตอนแรกราคาตั้งอยู่เท่าไหร่นะครับ
ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทนะครับ
ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทเจ้านายผมบอกแพงไปครับชุกนี้นะครับช่วยๆกันไปลดไปเลยทันที หนึ่งหมื่น บาทนะครับผมเหลือเพียง
ห้าแสนสามหมื่นเก้าพันบาทครับ
ครับผมนะครับ นะครับ วันนี้ เรามาเขาเรียกว่ามารถสวยๆนะครับโปรโมชั่นดีๆนะครับผมก็ อ่า ชอบถูกใจแคปหน้าจอนะครับไม่แคปคุณอดนะครับพูดง่ายเหมือนคุณ ซี เอฟ แล้วคุณไม่จ่ายตังค์
ใช่แล้วครับ
นะคุณอดนะคิวต่อไปรับเลยนะผมบอกเลยถ้าคุณ ซี เอฟ แล้วคุณไม่จ่ายตังค์จะมาในลักษณะนี้เลยนะครับผมนะแคปไว้ชอบถูกใจโปรโมชั่นนี้คุณต้องแคปเก็บไว้เท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวส่วนอีกหนึ่งคันคันนี้จากค่าย ดีแม็ก นะครับเดี๋ยวเราจะส่งต่ออีกหนึ่งมาให้เซลล์กิติมศักดิ์ของเรานะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวเชิญเซลล์หนึ่งเลยครับผม
ครับผม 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 พี่ต้องหนึ่งนะครับ เอาสวัสดีครับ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 
อ่าสวัสดีครับคุณหนึ่งสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ่า
ครับ แล้วก็เซลล์พัตเตอร์ครับ
เออ ก็ไม่เรียกก็ไม่เข้าอ่ะ
นี่ครับ
ครับผม จบไปแล้วนะครับกับคู่แรกนะ คันเดียวไม่พอนะครับ เวลาเวลา midnight แบบนี้เนาะก็พบกับพัตเตอร์แล้วก็พี่ตองหนึ่งต่อกันอีกหนึ่งคันนะครับ จริง ๆ แล้วเนี่ยวันนี้เราจะมาแบบรถเชิงพาณิชย์ใช่ไหมพี่หนึ่ง
ใช่ครับ
อืม อ้าว
ก็เรามากับรถตู้เย็นนะครับ
dead air เฉย
แต่เมื่อกี้เราเจอกับ Revo เอ็ม บี ซี หนึ่งร้อยแปดสิบ
เอ้ย
แต่ตอนนี้เรามาเจอกับ Isuzu
อย่างเราต้อง ดีแม็ก นะเอออย่างเขาอย่างเขาทรงดีหน่อยก็ต้องไปรีโวอย่างเราทำกินเราต้องมา
ใช่ D-Max D-Max Revo
ดีแม็ก นะครับผม
D-Max นะครับ แล้วก็ความเย็นของเรานะครับ อย่างน้อยนะครับ บอกได้เลยว่าตู้โคเวนี้นะครับ อย่างน้อยลบยี่สิบ
อืม อุ้ยคันนู้นเท่าไหร่นะ
สิบแปด
สิบแปด คันนู้นสิบแปดนะที่เขาไลฟ์ไปคันนี้ยี่สิบนะครับผม
ยี่สิบนะครับ อย่างน้อยนะอย่างน้อยลบยี่สิบนะครับ
อ่าอย่างต่ำ อ่าถ้าเกิดขับไปเรื่อยเอาง่ายว่ายี่สิบเอ็ดยี่สิบสองต้องมี
ต้องมีครับเผลอๆถึงยี่สิบห้า
อ่า
ถ้าเกิดเวลาเราใส่ของนะครับ ใน อ่าตู้ทำความเย็นนะครับยิ่งเราใส่ของเยอะนะครับ
ครับ
ช่องว่างของตู้มันจะลดน้อยลงและมันทำให้ความเย็นยิ่งเพิ่มมากขึ้น
ครับ อืม
นะครับ ก็พูดง่ายๆนะครับว่าอาจจะถึง ยี่สิบห้า
ใช่
นะครับ กับตู้สูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับตู้นี้
ร้อยหกสิบให้ดูก่อนนะว่าตู้ขนาดตู้จะต่างกัน
ใช่ครับ
แล้วถ้าตู้ลบยี่สิบแบบนี้เขาเอาไว้ทำอะไรพี่หนึ่ง
ก็ส่วนมากอาหารทะเล
อ่า
เนื้อนะครับ แล้วแต่นะครับว่าใครจะไปวิ่งอะไร หรือจะใส่พวกของที่แช่แข็งไมโครเวฟในเซเว่นก็ได้
ได้ได้เหมือนกัน
ข้าวกล่องแดงอะไรแบบนี้ที่ลูกค้าเคยมาออกไปนะครับ หรือ
ครับผม
นะก็คันนี้นะครับบอกได้เลยว่าเป็นรถปี
อืม
สองพันสิบเก้า
โอ้ยโอ้ย
รถปีสองพันสิบแปด
อันนู้นสิบแปด
นะครับ
คันเมื่อกี้สิบแปดนะ
แต่ คันนี้ปี สองพันสิบเก้า
เออ
ราคานะครับเมื่อกี้ปกติเราจะขายอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท
ครับผม
เขาขายอยู่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ลดลงหมื่นนึง
เออ
เราก็ลดเหมือนกันครับ
เรา <laughs> เท่าไหร่
เหลือหมื่นลดลดหมื่นหนึ่งเหมือนกัน
แล้วเหลือหมื่นหนึ่งจะซื้อเลยนะ
เหลือ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ปี สิบเก้า แต่ขายเท่ากับปี สิบแปด
เออ เอาง่ายว่าใหม่กว่าปีนึง
นะ
แล้วก็เป็น D-Max อันนี้ตัวนี้เป็นเครื่อง
ใช่ ถูกต้อง
หนึ่งจุดเก้า
ใช่ครับ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า
อ่าดี
นะครับ
ดี ไอ Blue Power นั่นเอง
ไม่ ไม่ต้องกลัวนะครับว่ากำลังมันไม่ดีกำลังดีนะ
เฮ้ยมาเยอะ มาเยอะนะครับ
ประหยัดน้ำมันด้วย
อ่าใช่
เหมาะสำหรับคนที่อยากวิ่งงานด้วย เก็บตังค์ด้วย เพราะว่าประหยัดน้ำมัน
แล้วต้องบอกก่อน ว่ารถตู้เย็นเชิงพาณิชย์ของเราเนี่ย ฟรีดาวน์ได้ไหมพี่หนึ่ง
ฟรีดาวน์ได้ไหมขึ้นอยู่กับ
หลายคำถาม หลายคนถามมามาก
ประวัติของลูกค้านะ
เออ
เอาง่ายๆนะ ปกติสมมุตินะครับ รถคันนี้จัดได้อยู่ ห้าแสน ถ้าลูกค้าแบบประวัติเทพๆเลยครับ
อืม
เดินอยู่บนเมฆเลยนะครับ
อืม
ก็อาจจะขอเป็นเคสกรณีพิเศษนะครับกับทางไฟแนนซ์นะครับ
สามารถ
เพราะว่าที่เรานะครับ
ครับ
เราเป็น super prefer
prefer
นะครับ เหมือนกับซูเปอร์แมนนะครับ อะไรมันก็ต้องดีๆกว่านะครับกับ
<laughs> เออมัน
เต็นท์ที่ใช่ครับ
ก็ดีที่สุดในไทยนะครับ ใช้คำว่าดีที่สุดในไทย อ่ะ เราพูดถึง
ดูรถเลยดีกว่านะ
ตัวรถกันเลยดีกว่า
เราอย่าเยอะ เราพูดเรื่องรถเลยดีกว่านะ
เรามัวแต่ไปโม้อีกคันนึงอ่ะ อ่ะ คันนี้
เพราะ
D-Max ปี สิบเก้า หนึ่งจุดเก้า นะครับผม รถปีใหม่ปี สิบเก้า ไม่ต้องพูดถึง ใหม่แน่นอนทุกจุดไม่มีอุบัติเหตุนะครับข้างบน
ใช่ครับ สีเดิม
สีเดิมข้างบนขาว ข้างล่างตัดดำตามสไตล์รถตัว
นะ
ตัวเริ่ม
เพราะว่าถ้าเกิดซื้อรถปีใหม่ๆมาซื้อมาทำสีเราไม่เอาครับ
ครับ เอาเอาเดิมๆ
เราต้องเอารถเดิมนะครับ รถเดิมๆนะครับ
เอาเดิมๆมาเลย
อ่า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ไปเลยแล้วกัน
ครับผมให้เก้าสิบแปด
นะ
คันนี้ให้เท่าไหร่นะเมื่อกี้
เก้าสิบห้า
อ๋อ เก้าสิบห้า
นะครับ
ของเราเก้าสิบแปด นะครับ
เก้าสิบแปด ครับ
เออ ขิงกันไปเลยนะ อ่ะ ไฟ ไฟเลี้ยวด้านซ้ายนะครับ ไอ้นี่อยู่ที่แก้มใช่ไหมเฮ้ย ของผมอยู่ที่ประตูนะครับ แล้วก็เป็นสีส้มด้วย ดูซิ่งเข้าไปอีก
ใช่ครับ
เออ มาทำให้ดูแบบวัยรุ่นหน่อย
มีไหมมีไหมอ๋อไม่มีนะครับ
นะครับ ใครขับ ใครอยากได้กระบะทำกินที่ขับและยังดูไม่แก่นะครับผม คันนี้นะครับ Isuzu ตอบโจทย์คุณแน่นอน และถ้าคุณสนใจจะซื้อนะครับ ซื้อแค่กับพัตเตอร์แล้วก็พี่ตองหนึ่งเท่านั้น เบอร์ของเราจะปักไว้นะครับ อ่ะ ด้านข้างนะครับ ที่เปิดก็เป็นสีดำใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ะ นี่เลย
ที่เปิดเป็นสีดำนะครับแล้วก็
ครับ
พอมาตู้ต้องขอแจ้งแบบนี้ครับคุณน้องบัตเตอร์
นี่ ครับ
มันเป็นทำด้วยเป็นตู้นะครับ ข้างนอกจะเป็นไฟเบอร์แข็งแรงน้ำหนักเบาแต่ข้างในจะเป็นสแตนเลส
อ่า ครับ อ๋อ
นะครับ น้ำหนักจะเบากว่า
เอาเบากว่านี่
ตู้ เบากว่านะครับ
<laughs> เฮ้ยนี่เบากว่านะครับ
เบากว่านะครับ
เบากว่า
แล้วก็ดูล้อนะครับ ดูล้อนะครับ ล้อกระทะผ่านะครับ ยางมิชลินนะครับ เอ็กซ์ ซี ดี เอ็กซ์ ซี ดี ทู
เอ็กซ์ซี
นะครับ
ดี ทู เป็นรุ่นของเขา
ใช่ครับ บรรทุกได้เยอะ
ใช่ อ่ะมาดูข้างหลังกันตู้เนี่ยคือแบบว่าใหม่ ผมใช้คำว่าใหม่กิฟเลยนะและตู้แบบเนี้ยดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเวลาเราหมุนเวลาเราอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ค่อยเป็นรอย
ใช่ครับ
เนี่ยมันไม่มีรอยที่ตู้ปกติเราจะเจอแบบว่าเป็นลงเป็นรอยเป็นอะไรกันอย่างเงี้ย
นี่นะครับเพราะว่าถ่ายจากด้านหลังนะครับ ดูนะครับ ความแตกต่างนะครับ ระหว่างปี สิบแปด กับ สิบเก้า
โอ้โห
นะครับ ผมบอกได้เลยนะครับ ของเรามันมีเจ๋งยิ่งกว่านั้นอีก เพราะเรามีกล้องมาให้ด้วย
มีกล้องอะไร
มีกล้องด้วยนะครับ กล้องถอยนะครับผมบอกได้เลยนะครับ
กล้องถอย
ว่าคันนี้นะครับ เวลานะครับ รถตู้เย็นมันจะมองไม่เห็น เห็นแต่กระจกข้าง
เฮ้ยอันนี้มีประโยชน์เลยนะ
ใช่
มีประโยชน์เลยนะ
เวลาเราถอยนะครับ เข้าที่เวลาเราจะจอดอ่าขึ้นของนะครับ
อ่า
บางทีมันจะเป็นขอบนะครับ นี่เห็นได้เลยนะครับ ว่าเราต้องเบรกตรงไหน
อ๋อเพราะมันมันเพราะมันอยู่ตรงนี้ไง
ใช่
อ่าก็เห็นได้เลย
ดูริ้วรอยนะครับ ไม่มีครับถอยชน เพราะมีกล้องมาให้
เฮ้ยอันนี้มันไม่มีไม่มีไม่มีโดนนะ
ไม่มีไม่มีครับสวย
เขาเรียกว่าแตะก็ไม่มีนะ
คัดมาแล้วครับ
โอ้โห
คันนี้บอกได้เลยคัดมาแล้วเปิดเลยครับ
เปิดไหม ลองเปิดไหมแล้วแบบนี้เปิดง่ายดูดิ
เปิดง่ายนะครับ
นี่เลย ที่ต้องอุ้ยแน่นๆเลย
ที่ว่าต้องดึงสองมือไม่ใช่เพราะอะไรครับ คุณน้องบัตเตอร์ครับ
แน่นๆใช่
ของใหม่ๆนะครับขอบยางซีลมาอย่างดี เพื่อเก็บความเย็นได้อย่างดี
นี่ถ้าเทียบก็มปลายอะมปลายเลยนะครับผม
<laughs> แล้วดูก่อนนะครับ ดูก่อน ดูผ้ายาง นะครับ
คือแบบโคตรใหม่อะค่ะที่โคตรใหม่เลย
ใหม่ไม่ว่า ไม่มีกลิ่นเลยครับ
ไม่มีกลิ่นอาบ
นะ คือตู้นะครับเขาทำความสะอาดมาอย่างดีนะครับ แล้วดูรายละเอียดของเขานะครับ
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวพัตเตอร์ต้องบอกก่อนนะว่าปกติแล้วอ่ะถ้าเป็นรถตู้เย็นแบบเนี้ยมันจะมีกลิ่นถูกไหมพี่หนึ่ง
อ่ะ นะครับมามามาครับตากล้อง ตากล้องไม่ต้องขึ้นครับพอดีรู้ว่าปวดเข่าอยู่นะครับ
อ่ะเดี๋ยวพัตเตอร์ขึ้นให้อ่ะ
นี่นะครับ น้องบัตเตอร์ชี้ที่คอยเย็น
นี่
ยังเป็นสีฟ้าอยู่เลยครับ ไม่มีตัน
นี่ ใช่
ของใหม่ๆนะ
กิฟ
ดูนะครับ บอกได้เลยนะครับว่าใหม่จริง
ใหม่เลยใหม่เลยใหม่เลย
ปี สองพันสิบเก้า นะครับ วันนี้เอาโปรโมชั่นลงไปเลยนะครับ ลดลงไปอีก หนึ่งหมื่น บาท เหลือ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท
อ่ะลองปิดดู
ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับท่านได้ตู้
อ่ะแล้วถ้า ถ้าจัดเนี่ยผ่อนอยู่ประมาณเท่าไหร่พี่หนึ่ง
เอาสักประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
หมื่น อืมหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
นะ เราจะเอาให้เท่าเขาเลย
อ่า
นะครับแต่เราแพงกว่าหมื่นหนึ่งนะ แต่เราจะให้ผ่อนอยู่ประมาณ
ใช่
หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน หนึ่งหมื่นสองพัน แล้วแต่ปี แล้วแต่ใครจะเลือกว่าผ่อนนะครับประมาณไหน
คือผมต้องบอกก่อนว่าสแตนเลสที่มากับตัวตู้เนี่ย มันยังกิ๊บมันยังใหม่อยู่เลยนะครับ
ดูนะครับ ข้างนอก
ใหม่เลย
แม้กระทั่งน็อตต่างๆนะครับ
เออ
ต้องเป็นสแตนเลส
ใหม่เป็นสแตนเลสหมดนะครับผม
นะครับเพื่อความคงทนไม่ให้เป็นสนิม
ใช่
นะครับ
เพราะพวกนี้ยังไงก็ต้องมีการโดนน้ำโดนอะไรนู่นนี่นั่นอยู่แล้วพาไปดูข้างในดีกว่าพี่หนึ่ง
ใช่ นะ ไปเลยครับ อ่ะเชิญเชิญครับ เชิญครับ นะครับย้ำนะครับปี สองพันสิบเก้า นะครับตู้โคเวนะครับในราคาโปรโมชั่นพิเศษ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท
ตาให้ดูไหม
นะครับ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท
เป็นไงล่ะ
นะครับไม่หมื่นโล
โอ้ยอยู่จะเก็บไว้เซอร์ไพรส์ซะหน่อย
นะ
ให้ตายบางคนถามรถปีสิบเก้าไม่เท่าไหร่ หนึ่งหมื่นแปดพัน เลขมาอยู่ที่หนึ่งหมื่นแปดพันเท่านั้นใหม่ทุกจุด
สวยๆ
เป็นไง
นะ
เป็นไง โอ้โห ตัวนี้นะครับผมปีใหม่ตัวปีสิบเก้าก็เป็นหกเกียร์แล้วนะครับผมเป็นเป็นรุ่นหกเกียร์นะก็เปลี่ยนได้ถึงหกเกียร์เปลี่ยนให้เมื่อยไปเลยนะครับ เพราะว่าปกติถ้าเป็นปีเก่าก็ได้มีตัว
ห้าเกียร์
ห้าเกียร์นะครับผมตัวนี้ก็เป็นหกเกียร์แล้วก็ดูการติดตั้งแผงของตู้โคเวนะครับผมอันนี้ก็คือเราสามารถมาเปิดตรงนี้ได้เลยนะครับผมเนี่ยเรามาเปิดได้เลยนะครับเนี่ยปุ่มต่างๆก็คือเราสามารถ
ใช่ครับ
control จากตรงนี้ดูอุณหภูมิจากตรงนี้ได้เลยก็ติดมาแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ได้มาตรฐานนะครับผมอันนี้ก็
ถูกต้องคือฝังไว้บนแผงเลย
วิทยุต่างๆใช่ วิทยุต่างๆอะไรก็ติดมาได้อย่างดีนะครับเพราะว่าปกติถ้าติดมาแบบไม่ได้มาตรฐานเนี่ยผมต้องบอกเลยว่า
นะ
มันจะมาโผล่แถวนี้บ้างมันติดข้างๆนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
รถปีใหม่คุณไม่ต้องกลัวนะครับสภาพบนรถคันนี้ก็คือ เรียกได้ว่าแบบมันมันมัน ใหม่อ่ะมันไม่มีอะไรต้องต้องแบบว่า เรียกว่าอะไรนะ ไม่ต้องติอ่ะ รถรถปีใหม่นะครับผมเนี่ยแล้วคลัตช์เคิร์ดอะไรอย่างเงี้ยเข้าง่ายหมดนะครับเนี่ยเกียร์เกอร์อะไรคือ
ใช่ครับ
สมบูรณ์ทุกอย่างนะครับเหมือนเหมือนรถใหม่เลยอ่าเดี๋ยวเราจะพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันอันนี้ก็คือ
มาครับ
ลักษณะเดิมๆของภายในนะครับเดี๋ยวให้ดูห้องเครื่อง
บอกได้เลยนะครับว่าคันนี้นะครับเปิดขึ้นมานะครับอย่าเพิ่งตกใจ นะครับ
ทำไมอะพี่หนึ่ง
อย่าเพิ่งตกใจนะครับดูนะครับ
โคตรใหม่
ไม่มีเลยนะครับแม้แต่รอยขันรอยอะไรไม่มีครับใหม่มากคันเดิมนะครับเพจนะครับดูนะครับพลาสติกยังไม่ลอกเลย
มามาเลยตากล้อง
นะครับ
เออ
นะ
โคตรใหม่
พลาสติกนะครับที่เพจนะครับยังไม่ลอกเลยนะครับแล้วสวยนะครับน็อตทุกตัวนะครับเห็นไหมครับไม่มีรอยขันไม่มีรอยขยับแม้แต่อย่างใดภายในห้องเครื่องดูสะอาดสะอ้านนะครับการเดินท่อแอร์นะครับก็สมบูรณ์แบบ นะครับกับคันนี้นะครับซื้อไปใช้งานได้ยาวๆ
อ่าประมาณนี้นะครับผม
นะ ครับผม
อ่าเดี๋ยวปิดก่อน คือแบบว่าเดิมๆเลย แน่น
เห็นไหมครับ
นะครับอ่ะ
สวยงาม
พี่หนึ่งบอกสเปคแล้วก็ราคาให้ลูกค้าฟังอีกทีนึง
นะครับรถคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับ Isuzu นะครับเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับ ตู้ทำความเย็นนะครับของคูเวนะครับอย่างน้อยลบยี่สิบนะครับวันนี้นะครับ
ครับผม ใช่แล้ว
ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเราไม่ขายเราลด หนึ่งหมื่น เฉพาะในคลิปวิดีโอไลฟ์สดตองหนึ่งกับพัตเตอร์นะครับดูป้ายทะเบียน
ใช่ แคปหน้าจอมานะครับผมถ้าชอบคันนี้หรือว่าคันนี้ก็แคปหน้าจอมา
นะครับ แคปหน้าจอนะครับ ใช่ครับ
คนแรกคุณอาจจะดูไม่ทันดูพัตเตอร์กับพี่หนึ่งอีกรอบแล้วก็ซื้อแล้วกับพัตเตอร์กับพี่หนึ่งอีกรอบก็ได้
ใช่ ได้เหมือนกัน
นะครับผม
คันนี้เราก็ขายได้นะครับห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน
อ่ะ
บาท
คันนี้แหละตอนจากจริงๆตัวนี้มันห้าสี่เก้าแต่คันนี้เราได้โปรพิเศษเหมือนกันคุณจะแคปหน้าตอนนี้แหละไหนคุณแคปแคปให้ดูก่อนแคป
ถูกต้อง อ่าแคปเลย
ลองแคป อ่ะแคปแล้วใช่ไหมแคปแล้วก็ทักเข้ามาสอบถามนะครับ เบอร์ติดต่อเดี๋ยวให้เบอร์ไว้ก่อนเลย เบอร์ติดต่อพัตเตอร์นะครับ
ครับ
เบอร์ ศูนย์ หก สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ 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 ครับ เมมเบอร์ได้อะไรขึ้นเลยอ่ะเบอร์พี่หนึ่ง
ส่วนเบอร์ผมนะครับ ศูนย์ แปด หก แปด หก ห้า หก เก้า เก้า หก นะครับ ตองหนึ่งบันทึกเบอร์ขึ้นไลน์เหมือนกัน
ใช่ก็ติดต่ออันนี้เป็นเบอร์ส่วนตัวเราสองคนเลยนะ
นะ ใช่ครับ
เอออยากปรึกษาเรื่องเอกสารเรื่องอะไรก็โทรเข้ามาได้หรือใครฟังเบอร์ไม่ทันก็ดูตามที่เราปักหมุดไว้ก็ได้จำแค่ชื่อพัตเตอร์แล้วก็พี่ตองหนึ่งไว้นะครับผมยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะครับ
ครับ ครับผม
เออสองคนแรกไม่ต้องจำนะครับ
นะ เอาเป็นว่านะครับ ใครอยากได้รถทำมาหากินนะครับ ผมบอกได้เลยว่ารถทั้งสองคันนี้นะครับ เลี้ยงตัวเองได้ และแถมยังเลี้ยงตัวท่านกับครอบครัวได้อีกต่างหาก เหลือเก็บเงินนะครับ เหลือเงินเก็บนะครับ มาซื้อเพิ่มได้แน่นอน
ใช
นะครับ วัน่ นี้ผมตองหนึ่งกับพัตเตอร์ต้อง
ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ขอทิ้งท้ายนิดนึงนะครับผมรถทุกคันนะเราจะมีทำการพ่นฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า ให้นะครับโดยเราใช้เนี่ยน้ำยาพ็อกซิเทนนะครับน้ำยาตัวนี้ก็เป็น medical grade นะครับสำหรับโรงพยาบาลเลือกใช้
ครับ
เราพ่นฆ่าเชื้อให้ทุกคันรวมถึงพนักงานทุกคนหรือว่าเด็กส่งรถต่างๆเนี่ยเซลล์ด้วยนะครับจะมีทำการตรวจเขาเรียกว่าเป็นตรวจโควิดทุกคนนะครับของเรานี่ไม่มีใครเป็นแล้วก็มาตรการป้องกันเนี่ยของเรานี่ค่อนข้างเข้มแข็งนะลูกค้ามาเลือกซื้อรถได้อย่างสบายใจแน่นอนหรือถ้าใครไม่อยากมาจริงๆสามารถสั่งซื้อผ่านออนไลน์ได้ส่งเอกสารผ่านไฟแนนซ์ผ่านไลน์ของเราได้เลย
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับผม
นะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะกับ YouTube Channel ของเรานะครับใครอยากดูคลิปวิดีโอดีๆที่เรามารีวิวรถรุ่นต่างๆหรือว่าอยากเห็นภายนอกภายในรถรุ่นนี้พิมพ์หาเราใน YouTube นะครับผมพิมพ์เลยกฤษฎากู๊ดคาร์คุณจะเจอ Channel ของเรายังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ
ครับ
ที่สำคัญเดี๋ยวพัตเตอร์เนี่ยจะพาพี่หนึ่งเข้าไปที่ช่องทางใหม่ของเรานะครับนั่นก็คือ TikTok นั่นเองนะครับ ในนั้นก็จะมี trick ดีๆน่ารักน่ารักมากมายนะก็ฝาก
TikTok TikTok
Follow ฝากกดหัวใจไว้ให้เราด้วยนะเราจะมี
ครับ
trick ดีๆเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเก็บความรู้เกี่ยวกับรถยนต์นี่แหละนะครับยังไงฝากไว้ด้วยนะสำหรับวันนี้พัตเตอร์และพี่ตองหนึ่งต้องขอบคุณลูกค้าทุกท่านเลยที่ดูเราสี่คนจนจบไลฟ์สดนี้นะ
ครับ ไอมาสี่คน
ไอมาสี่คนแต่สองคนกลับบ้านไปแล้วนะครับเดี๋ยวพัตเตอร์พี่ตองหนึ่งจะขอตัวกลับบ้านก่อนยังไงพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับขอบคุณและสวัสดีครับ
ใช่ครับ ครับผม สวัสดีครับ